น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็มาเจอคุณครูอีกครั้งนะครับ คุณครูหลีมหรือคุณครูสุริยะ สุริยันยงค์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คลิปนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ 11 นะครับ ก่อนที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ 1 หนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เล่มที่ 1 เราจะเรียนกันในหน้าที่ 58 2 ก็คือสมุด 3 ปากกานะครับ ก็ต่อเนื่องจากเนื้อหาในครั้งที่แล้วนะครับ ระบบอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะเรียนในหน้า 58 เรื่องอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารที่ทำงานร่วมกันนะครับ ซึ่งบัดเดี๋ยวเนี่ยเราจะไปดูกันนะครับว่า อวัยวะต่างๆที่ทำงานร่วมกันในระบบย่อยอาหารเนี่ยจะมีอะไรบ้าง มันน่าสนใจเพียงใดนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอของคุณครูได้เลยครับ ก็ต่อจากเรื่องที่แล้วนะครับ การทำงานของระบบย่อยอาหาร ซึ่งมี 2 ประเภทก็คือการย่อยเชิงเคมี แล้วก็การย่อยเชิงกลนะครับ ก็วันนี้ก็มาต่อในหน้า 58 นะครับ เรื่องอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหาร จะทำงานร่วมกันโดยมีขั้นตอนดังนี้ ขอให้นักเรียนเนี่ยดูภาพตามนะครับ 1. เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไป ภายในปากจะมีฟันเคี้ยวอาหาร ลิ้นช่วยคลุกเคล้าอาหาร และต่อมน้ำลายจะขับน้ำลายที่มีเอนไซม์อะไมเลสหรือน้ำย่อย ออกมาย่อยเฉพาะสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตให้มีขนาดเล็กลง โดยจะเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาล 2 ก็คือเมื่ออาหารเริ่มเคลื่อนที่ผ่านคอหอยเข้าสู่หลอดอาหาร กล้ามเนื้อหลอดอาหารจะหดและคลายตัวเพื่อบีบอาหารให้เคลื่อนที่ต่อไป 3. กล้ามเนื้อกระเพาะอาหารหดและคลายตัวเพื่อคลุกเคล้าอาหาร และจะผลิตเอนไซม์เพปซินหรือน้ำย่อยออกมา ออกมาย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนให้มีขนาดเล็กลง ของเหลวที่มีอาหารและเอนไซม์ผสมกันอยู่ในกระเพาะอาหารจะเรียกว่าไครมี่ แล้วส่งต่อไปสู่ลำไส้เล็ก สำหรับวันนี้นะครับเราจะเรียนข้อที่ 1 ถึงข้อ 3 ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคาบถัดไปนะครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากได้รับชมวิดีโอของครูแล้วครูหวังว่านักเรียน คงเข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้นนะครับ อวัยวะต่างๆนะครับในระบบย่อยอาหารที่ทำงานร่วมกันเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ปากนะครับเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปหลังจากนั้น ฟันมีหน้าที่บดเคี้ยว น้ำลายนะครับเป็นการย่อยเชิงเคมีโดยการมีเอนไซม์อะไมเลสนะครับหลังจากนั้นก็ส่งต่อไปที่หลอดอาหาร กระเพาะอาหารลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่สุดท้ายก็ไปออกที่ทางทวารหนักนะครับก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน เมื่อนักเรียน ดูคลิปวิดีโอแล้วนะครับเข้าใจเนื้อหาแล้วก็ขอให้นักเรียนเนี่ย ทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ทำนะครับขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทุกข้อนะครับ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมถ่ายรูปส่งเข้าไลน์กลุ่มผู้ปกครองและจัดเก็บภาพเข้าสู่อัลบั้มส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์ได้โดยตรงนะครับ สำหรับคนที่ยังค้างงานชิ้นที่1ถึง9นะครับก็ขอให้นักเรียนเนี่ยรีบทำนะครับรีบส่งหรือบางทีเราอาจจะเห็นเพื่อนๆคนใดนะครับที่ ส่งงานน้อยนะครับก็ ถ้า ใครอยู่ใกล้เนี่ยก็ขอให้นักเรียนเนี่ยได้บอกเพื่อนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ได้หมดเวลาลงแล้วคุณครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ยมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ครูขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ